ก่อนสิภาคเนี่ยกูถามก่อน
เอา
สูน่ะได้เตรียมความพร้อมมาบ่
เพลงอย่างเงี้ยเพลงอย่างเงี้ยบ่คือบ่คือ เอา
เอาสิบ่ มึงไปภาคแทนกูเดี๋ยวกูไปเฮ็ดเศร้าแทนมึง
เอาแม่ กูให้ได้เบิดล่ะน่ะ ไป
นี่นะครับ
เอาบ่ล่ะเอาเอาบ่ล่ะ
ขอบคุณ
เอาที่ล่ะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดี
มั่ว
มั่ว
กูกับมั่ว
สูสองตัวมานี่สูสองตัวมานี่ เรียนเชิญเรียนเชิญทุกท่านครับผมนะผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับผมนะฮะเรียนเชิญมานะครับวันนี้ เราคณะ ดี ดี ที เอ็น Sound Engineer Confirm Professional Profess Sound and Music ภาคเสียงนะครับผมนำหนังหลายเรื่อง
ครับ
มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผม
แม่นครับผม
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างครับคุณด้ง
จะเป็นเรื่องสุมหัวมั่งหัวจิก
ครับผมหรือแปลเป็นไทย
ขบวนการยุทธถล่มกำแพงเมืองจีน ยุทธการถล่มกำแพงเมืองจีน
เออ
นะครับผมแล้วก็เรื่องที่สองครับผมคุณต้าครับ
เป็นเอ่อกระพอมหลวงครับ
ไม่ยังล่ะ
จูราสสิกเวิลด์
นะครับผมแล้วก็เรื่องที่สามนะครับผมอะไรครับคุณต้องเต
แล่นขาดตลอดตะแหละครับ
แปลว่าหยังครับ
วิ่งสู้ฟัด
อ่า
ว่าของคุณเนี่ยครับ
นี่ ของคุณมีหนังไตรภาคด้วยเนี่ย
แล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายเลยครับ
เออ
เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับผมบักยักษ์เขียวหักจึกจิ้มแขวนะครับผม และหักสาม
แถมฟรีวันนี้นะครับนะครับผมเรื่องสุดท้ายก็มี
ที่วันนี้นะครับผม
ครับผม
นะครับผมเอ่อจะเป็นหนังเกี่ยวกับสู้รบตบมือนะครับ
อ่าเรื่องอะไรครับ
บอกได้เลยว่าทุกท่านนั้นที่รอดูหนังแอคชั่นจะได้ดูแน่นอน
หนังบูหนังบู
สโลแกนมีด้วยครับผม
ว่ายังไงครับ
ว่ายังไงครับ
ทั้งแสบทั้งคันฟันกันทั้งเรื่องครับผม
เรื่องอะไรครับ
เป็นเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรครับ
คนตัดอ้อยสาม
ผมบอกแล้วว่าผ้าพวกเขาจะไปหาตัดครับผมนะฮะใบอ้อยมันสิบาทครับผม
น้ำบ่ครับน้ำบ่ครับ
มามามา
น้ำบ่ครับเอาสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อมื้อนี้มาพากย์หนังแม่นบ่ครับไอ้ โอ้เฮ้ยหนังเรื่องแรกหนังหยังครับน่าสนใจวะครับ
ฮะ เรื่องแรกบ่
แม่นครับที่สิได้
เอาเรื่องไหนก่อนเขา
กระสุมหัวมั่งหัวเจ๊กเด้อ
เออสุมหัวมังหัวเจ๊ก
อ๋อ เฮ้ยแต่ว่าพวกไอ้มา ผ่าสิมันอาจจะคอแห้งแน่นี่ผมมีน้ำมาขายครับ
มีบ้างมีบ้าง
เฮ้ยมีน้ำอย่างเนี้ยครับ
เอา
น้ำเขียวครับมีน้ำเขียวน้ำส้มน้ำแดงครับไอ้
น้ำเขียวน้ำส้มน้ำแดงอ๋อ
ครับ เอาครับไอ้นี่
เอาคุณนุ่นมาเนี่ยคุณนุ่นมาเนี่ย
โอเค เอาน้ำน้ำน้ำยังมาก็ได้มาเอามามาที่ถุงที่ถุง
ครับอ๋อนี่ครับไอ้
เอาเอาเอาคุณนุ่นนะ
นี่ครับ
อ่าไปไปแจกใจแจกใจ
เอาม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 าไปไปนี่ครับไป
แจกใจแจกใจ
หาหนังเบิ้งหนังเด้อน้องเด้อ
ครับ
ไปนั่งเบื้องหลังได้บ้านนี่
ไปไอ้พวกไอ้ที่ภาคให้เบิ้งให้ฟัง
บอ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 มึงมึงเอาน้ำบอกแม่กูเจียวไหม
หลอดจ้ะ
เก๋เก๋เก๋
อ่ะนะครับผม สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาจับจองที่นั่งเป็นของตัวเองได้เลยครับหนังของเราเริ่มจะฉายแล้วครับผม
เออเข้ามาเลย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 
จะเริ่มฉายแล้วครับ
เข้ามาเลยโอ
ก่อนที่หนังเราจะฉายครับผมพักฟังโฆษณากันสักครู่นะครับผมนะฮะ
้
ครับ มีอะไรบ้างครับ
โฆษณามาครับผมนะฮะอย่างแรกครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับผมนะฮะยาหม่องตากระสอบอมลิงนะครับผมนะฮะของแท้ต้องมีกระสอบสุบหัวลิงที่หน้าโลโก้นะครับผมนะฮะ
พี่ได้อยู่ต้องเตะต้องเตะ
ไอ้ต้อง
มีหยังยาแก้วินแก้หยังบ่
มีครับ รองเท้าฟองน้ำ
อืม
รองเท้าฟองน้ำชั้นดีใช้งานเป็นปีใช้งานเป็นปีทนทานอ้าวงานหนักงานเบายังไงเราก็กันอ่ะรองเท้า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 ชั้นดีรองเท้าชั้นดีต้องตามแม่มันแม่มันแม่มัน
เอ้ยนะครับ
ไปครับผ่านเลยครับ
ผ่านเลยครับอ่ะ
เอาละครับ
แต่เราตอนก่อนสิภาคเนี่ยกูถามก่อน
เอา
ซูน่ะได้เตรียมความพร้อมมาบ่
เถียมกูก็เป็นโจรนี่เด้กูก็เป็นโจรนี่ดิ
เดี๋ยวมาแล้วเนาะ มึงไม่เห็นบอก
แล้วมึงได้บนอย่างจำได้บ่
กู
อุปกรณ์เต็ม
หัดเสียงผู้ยิ่งผู้นางเอกเนี่ยกูหัดเสียงนางเอกเบิดขึ้นมาขึ้นเนี่ยตัวสีได้ทน
ตัวสิได้โทษนางเอกเล่นบ่
ฉันรักเธอ
นางเอกที่นี่
บ่อยากให้งานมันเสียอะตรงๆเลยมันเป็นงานแรกเขาพร้อมตั้งใจมึงอะสอบเศร้ามาบ่
โอ้ยเป๊ะ
เป็นยังไงเอาแบบเสียงเอาแบบเสียงฟันกัน โอ้
โอ้ไม่เสียบท้องจังหวะสุดท้าย
เอาแบบฟันกันแล้วก็ยิงปืน เอา
โอ้ วินยังวะ
น่าจะปืนอัดแก๊ส เฮ้ยเอาดีๆดีว่าต้อง
เอา เนี่ยฟันเสียงฟันเลยเนี่ย ระดับประเทศเขาเฮ็ดแบบนี้ระดับโลกเขาก็เฮ็ดแบบนี้
พี่ลีป่ะเนี่ย
มึงก็ขึ้น
เออ
เอาเสียงหมาดูเสียงหมากูอยากฟังเสียงหมามีฉากหมาแลน
หลาย
ฟันมากเลย
กวน กวนเสียงย้ายกูตอกสังกะสี ผมบอกผมความเลย
เอาได้ได้ได้
อ่าอ่าโอเค
มามามาเราเริ่มเลยเราเริ่มเลยลูกค้าเขามาเต็มแล้วเอามามาครับ
โอ้ เริ่ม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 
อ่า
โคลัมเบียพิกเจอร์ภูมิใจเสนอ มหาความความรัก ตำนานเจ็ดหมื่นลี้ นำทีมโดย ดี ที ที เอ็น ผู้ให้เสียงหลักโดย ดี ที ที เอ็น ภาคหลักโดย ดี ที ที เอ็น ดูกันเอง ดี ที ที เอ็น ตอกย้ำความสำเร็จโดยไวไว
หนัว
เอา
กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายแก่คนหนึ่ง เดินอยู่กลางทุ่งหญ้าเขากำลังมองหาสิ่งที่เรียกว่าความฝันเขาเดินไปเรื่อยๆจนไปเจอกับตัวโกงทำยังไงเฮ้ยแกเป็นใคร ต้องการอะไรจับฉันมาทำไม แกคือใคร
เฮ้ย วันนี้คือวันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามาเฮ้อ
ยา
เฮ้ย บ่ท่านฟันเด้
เอาบ่ บางไหนมันย่าแล้วเนาะ
เอามันก็แลนเขา
มันย่าแล้วมันแลนเข้าไปคุยกันเด้บางนึงเนี่ยย่าแลนเข้าไปเป่ายิงฉุบกัน
กับเบิ่งจังหวะก่อน
ค่อยไป
มึงละมึงสิย่าเฮ็ดหยังอ่ะ
ต่อต่อจะฟังพี่กันต่อ
เอาเอานางเอกเข้ามาเลยนางเอกเข้ามา หลังจากนั้นไม่นานนางเหวยเซี่ยวเทียนก็ได้เดินเข้าฉาก
ไม่ใช่หนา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  ไม่ใช่หนา
ตัวโกงจึงได้ถามเขาว่า เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรหนาไม่ใช่หนา
เฮ้ยแกจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร
เดี๋ยวดูอะไร
ไม่ใช่หนา
หลังจากนั้นก็ได้มีเสียงหมาควบบังมาแต่ไกล เป็นหมาตัวเมียควบไม่ถึงกับหนักมากควบโดยท้องแก่ หลังจากนั้นไม่นาน หมาตัวนั้นหมาตัวนั้นได้จับดาบขึ้นมาหมาตัวนั้นได้จับดาบขึ้นมา ฟันฟันไปที่นางเอกฟันด้วยความสนุกหมาได้ฟันหมาได้ฟันนางเอกร้องโหยหวน ตัวโกงได้จับปืนขึ้นมา และเย้ยยันเย้ยยันนางเอกไม่สนใจพระเอกจึงได้ร้องว่า
อย่าอย่าเคาะอย่าเคาะเข่าตากูเบิดแล้วขี้พุ่นเลย
บ่คือแม่มึงบ่
เฮ้ย
มึงเห็นเองบ่ล่ะ
ใจเย็นนะครับ
เออ นั่นเห็นบ่ ก็บอกให้ซ้อมกันมา กูโคตรบ่โอเคเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอย่า
สู้เฮ็ดอีหยังของสู้
เฮ้ยมึงก็ใจเย็นๆมันพากคือแรก
แมน
ที่แรกมันก็ควรดีกว่านี้คันได้รับการซ้อมที่ดี กูบอกเลยบ่ให้สู้ไปเบิ่งพันธมิตร ให้สู้ไปเบิ่งอินซี่ สู้ไปเบิ่งอีหยัง
เบิ่งเบิ่งแรง เบิ่งอีแรง
นั่นเห็นว่า
นาทีแห่งนี้ยังมีแรง
เอา
ใจเย็นตา
นี่มึงเกิดมึงเป็นอย่างเนี้ย
กูบ่อยู่แล้ว
เฮ้ยมึงใจเย็นดิ
ภาคหมาหมา
ตา
ไปเราไปคุยกันก่อน
โอ้ย
ขอเบรกหนังไว้สักครู่นะครับผมพักสิ่งชูสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะฮะ
อันอันอัน เดี๋ยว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 ไอ้ไม่ให้น้อง
นี่สู้กับใจเย็นๆนะเป็นอย่างค่อยบอกค่อยๆจากัน
เฝ้ากินน่ะเฝ้าไปเฮ็ดงานน่ะสู
เฮ็ดเศร้าปึกปึก เฮ็ด
กูลาออกบักสัตว์
ฮะมึงว่ากูอยากอยู่ฉันบ่บักเหม็น ฮะคนแมงยังเหม็นครับเฮ็ดเศร้าก็เหม็น
เป็นละยากพองบ่ กูไปเหม็นทั้งหัวแม่มึงติ
หน้าพองบ่ ไป บ่โอเค
กูบอกโอเค
กูบอกให้ซ้อมมามึงเบิ่งมึงคิดว่ามันซ้อมอยู่บ่เออฉากยิงปืนยิงปืนยังไงมันเห็นเสียงมา
มึงผากพอมึงผากให้ตามสเต็ปนะตี้เดี๋ยวควักมีดขึ้นมามึงก็เฝ้าฟันเฝ้าอย่างนี้กูก็ฟันโลแล้ว
คนเป็นบ้ามันก็ต้องลังเลก่อนที่สิฟันดิวะ
โอ้หนังปัญญาอ่อน
มึงอะปัญญาอ่อน
มึงอะปัญญา
เอาสิบ่ มึงไปพากแทนกูเดี๋ยวกูไปเฮ็ดซาวแทนมึง
เอาแม่ กูให้ได้เบิดล่ะเนี่ย
มึงคิดว่ามันง่ายสิบ่
มึงจะได้หูมึงจะได้หูว่ามันยากปานไหนบ่มัน
กูหัวกูหัวเบิดล่ะผู้ใดเป็นไหนเป็นไหนบ้างไหน
มาขอบปองแปงปองแปง
ฮะไป เจอกันเลยกับกูแล้วคนสิมักอันไหนกูอยากรู้คือกัน
เจอกูแท้ มึงเจอกู
เออ
รอดปะวะ
เอาตัว คนเพิ่นถาปะ
น้ำพองบ่
ค่าน้ำครับ ค่าน้ำ
เออเดี๋ยวใจ
ขาดทุนหนังกูขาดทุนอยู่
เออ
ค่าน้ำบ่ขาดทุนบ่
อย่าฟังมาทวง
ก็กูบอกว่าเดี๋ยวใจ กูบอกว่าเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวจ่าย
ไอ้เกียบแท่งแมงยังบาดนะวะ
ใจ
ครับ
ห่วย กูกูแหงทะเลาะกันอยู่มึงบ่เห็นบ่
บีบน้ำปลาให้ตามึงเหรอ
อ่ะกูแนะนำมึงเด้อ คันมึงสิพากเป็นตัวเอกให้เสียงร้อนๆอ่ะมึงต้องกินน้ำหลายๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแบบกูโอเคป่ะ เสือก
มึงไงถือไม้ไปตลอดนี่ถือไว้ตลอดนี่มันสิได้เคาะตลอดอ่ะพร้อมที่พร้อมที่
กูบอกเลยแค่กูจับช้ำเนี่ยกระดูเป็นงานของมึงล่ะบางหนึ่งมึงจับมึงเสียนี่กูจับมึงเสียเนี่ย
บ่พร้อมแล้วเนี่ยบ่พร้อมแล้วเนี่ย
เออเออมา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 เอาละ จะเริ่มแล้ว
โอ้ดีๆแนะนำดีๆบ่มัก
เริ่มเริ่มเริ่ม
เอาเด้อ
แน่แน่เคาะผิดแล้วมึงใส่ฟังนี่ตีฟังนี่อันตีมันเป็นเสียงมันเป็นเออน่ะ
กูอยากได้โทนเสียงที่มันออกเบส มึงบ่เข้าใจหลักการใส่เสียงมึงบ่รู้ดอก กูดูหรือยังกสินนะเว้ย
บ่จบ
จะไปต่อให้มัน มันยังอยากใจดำมันอยู่ มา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 เอาเอาเอา
กูจบแล้วเว้ยเลย
นางชายแล้วนางชายแล้วลูก
มามามา ใช้แล้วลูก เอาพร้อมลงลงเริ่มก่อนเลย
เฮ้ย อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ นี่ ออกไป ออกไป
ทำไมอ่ะทำไมฉันถึงแตะต้องตัวเธอไม่ได้
ออกไปไงฉันเหม็น
ฉันไม่ไป
อย่าทะเลาะกัน พวกเองอย่าทะเลาะกัน
ก็ตีท้องมันบอกบางหนึ่ง ตีท้อง เสียงทู่ๆ
ทันใดนั้นเอง ทันใดนั้นเอง
บักดอนเราเสียน้องบากไป
ดอนบักดอนบักซาดสัวเอ้ย แล้วจังสี่หมู่บ้านเฮา สิเฮ็ดจังได
มันเป็นไงวะ มันเป็นไงวะมาแล้วเอา
มันถ้าได้ไปหอดตอนนั้น
นั่นเห็นบ่เห็นบ่มันภาคมั่วนะพญาแหวงมาเกี่ยวอะไรกับองค์บากอ่ะ
เอา
เออ
มันก็เรื่องเดียวกันแหละแต่ว่า
คนละเรื่องเห็นบ่กูบอกแล้ว
คนละเรื่อง เออวะ
โอ้ยภาคหยังไงนี่โอ้ย มึงมารู้เรื่องไงนี่สัว
เอามึงเห็นเสียงอันนี้เบิ้งเอาทำมึงเก่งเอา
เอาเสียงยัง
เมื่อกี้พระเอกกับนางเอกขี่ม้ามันบ่
เออ
เรื่องนี้มันไม่ได้ขี่ม้ามันขี่หยังมันขี่อูฐมึงเห็นเสียงอูฐเสียงขี่อูฐเบิ้งเพลงนางเอกขี่อูฐเอา
มันขี้หยัง
มึงเห็นเบิ้ง กูบอกแล้วเศร้ามันไม่ได้เอฟเฟกต์มันมันเป็นเรื่องง่ายเด้อจ้ะ
เออ เสียงขึ้นสกูปีดูเดี๋ยววะ
ไง
มึงจะลงกับกูบ่
กูบอกแล้ว
ฮะ
โอ้ยเศร้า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 สู้สู้ไปไปหนีบ่คือดอกโอ้ย
ไหนบ่ มันตั้งมันตั้งใจเฮ็ดให้กูเสียหน้าพระเอกนางเอกขี้อุ่นแม่งบ่หนังเรื่องหยังมึงนึงน่ะ หนังเรื่องหยัง
กะมามันขี่ม้ามาเดี๋ยวไปทะเลทรายบ้านมึงขี่ม้าบ่มันก็ต้องขี่อูฐตัวเนาะ
ไปทะเลทรายมันก็ขี่รถใหญ่ก็ได้ เฮ้ย แม่งบ่มวนแล้วย้อนมึงล่ะ
เออโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าโอ้ยจะมาพ่อกันนะเศร้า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 
โด่ง
แม่งกูบ่ขออยู่วงน้ำแล้ว
สู้นี่
โด่งมึงมึงรับสถานการณ์
อ
หมา
ให้หน่อย่
านะครับพ่อแม่พี่น้อง
พอบอกมึงเลย
มึงสองตัวเลยก่อน
ใจเย็นๆนะครับผม
โอ้ยมึงด่าพอไป
เอา
มามา
เอาบอกงี้
ไป มึงด่าพอกูว่า
เอา ด่าพอมึงแล้วมึงด่าพอไผ่
สำหรับมื้อนี้นะครับ
เอาบ่ล่ะ
เอา เอาเอาเม็ดอ่ะเอา
ขอบคุณ
มูกับ
เนี่ย
ท่านผู้ใหญ่ใจดี
มูกับมั่ว มูกับมั่ว
งัว
โอ้ยบ่คือดอกบ่
มูกับมั่ว
สูสองตัวมาดิสูสองตัวมาดิสูสอง
คือโอ้ย
เออผู้ใหญ่ใจดี
ตัวมาดิ ไป
โอ้ยบ่คือบ่คือบ่คือ
แล้วบอกไป
ไวไว
แล้วมาดิ
ทั้งสี่รสชาตินะครับ
มึงมาดิ
กู
ผม
กูแม่งโอเคอะ
ไวไวชนิด
กูแม่งโอเคอะ
เอา
แรก
เอา
กูแม่งโอเค
เป็น
ไปไปไป
เอาหยังล่ะเอาหยังล่ะ
เฮ้ยมันยังอ่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา เอาหยังล่ะเอาหยังล่ะ
ไวไว
เอาหยังล่ะ
รสหมูสับซุปกลมกล่อมนะครับผม
มึงมานี่ มึงมานี่
แล้วก็จะเป็นไวไวเอ่อรสหมูสับต้มยำนะครับแล้วก็จะเป็นไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาแซ่บๆแล้วก็เป็นไวไวหอยลายผัดฉ่าแห้งสูตรเด็ดเผ็ดชาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณคร
มึงมานี่
พี่เดชเบิ้งหนังต่อยังไหนเนี่ย
ับ เบิ่งไวไวไปก่อนนะครับ
พอใจสู้ไป ฮะ จากมันเละอยู่แล้วเนี่ยก็แห้งเละก็เก่าอีกนี่
กูเตือนมึงแล้วบ่เชื่อกู
มันขัดใจอะโน่
สู้ล่ะทั้งสองคนนี่แหละ สู้เป็นอย่างกันสู้ฮะ ยอมกันเลยบ่ได้ติ
โอเคว่ะ เป็นอย่างอย่างที่กูตั้งใจแล้วมันคือบ่ตั้งใจเอา
ผู้ไหนมาตั้งใจกูก็ตั้งใจ
สู้หูปากทั้งสองคนเลยแต่ละคนของมึงนี่เก่งกันถนัดกันในด้านคนละด้าน คนละอย่างกันสู้สิเอามาตรฐานของเจ้าของไปวัดคนอื่นมันบ่ได้ ฮะเอาเนี่ยซอยกัน เฮ็ดให้มันแล้ว
กูขอโทษเอา กูขอโทษ ขอโทษ ขอโทษอีหลีจากใจเด้เมื่อกี้
แล้วมึงห่วงไอ้หยัง
เอากูอยากมึงมาถึงยินไง
เออดีกันสู มึงขอโทษแล้วมึงขอโทษมันแน่น่ะ
เอา
มึงขอโทษนี่เลยบ่
เอานี่
กูขอโทษด้วยกัน
อ๋อกูทาเล็บมางามบอ
งามอยู่ งานเห็นบ่มันก็เป็นจังซี่
เออหยอกกันหยอกกัน ดีกัน
อู้
อ่ะคือเฮ็ดแห้งแท้
เอา
เนี่ย
กูขอโทษ
เอาเอา
ห่วย
เอากูก็ขอโทษ
เออ
เออดีกันดีกัน ดีกันดีกัน
น่ะ
จับมือกันหากันกอดกันก่อน กอดกันก่อน
บ่เหม็น
บอเอา
เนี่ย
มันจะสูบเขากูเขาดังมัน
สูบได้วนหัวพ่อมึงหมด
กอดกันก่อน เร็วหากัน
กูคือเหม็นแท้
มึง
เออหักกันหักกันหักกันไปไปเฮ็ดให้มันเต็มที่คนเขาถ่ากันอยู่
เอา
สัว เชื่อกันเถอะไหม
เป็นยังอ่ะ
ชาวบ้านเขาจะขากูเลยดิ
แล้วแล้วไปพอดีเลยเออ
เดี๋ยวมันวะ จะใส่กับไว้ไว้เลยสามัคคีกันได้แล้ว
ไป
อียังจะจ้างคุยกันปะ
เอาได้รวมพลัง
เอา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 
เฮ็ดให้มันเต็มที่
ไปทำงานที่เรารักกันเถอะเพื่อนๆเฮ้
หนึ่งสองสามเย่ไป
สดใสเลยว่ะ ไปตัวเฮา
เอามาตั้งใจ สุดท้ายแล้ว จบแล้ว
มา
คุณ คุณภัทรวี คุณก็รู้นี่คะ ว่าฉันมีใจให้คุณ
ผมรู้ แต่จะให้ผมทำยังไงได้ ในเมื่อ ผมตกหลุมรัก มุนีไปแล้ว
ใช่ นางภัทรวีนางชาติชั่ว จะมาแย่งคนรักของฉันไปได้ยังไง
กรุณาหุบแค้ว และใช้คำพูดที่เหมาะสมนะคะ
เธอนั่นแหละหุบปาก เธอไม่มีสิทธิ์จะพูดกับมุนีอย่างนี้
ทำไม แต่ก่อน คุณไม่เคยเป็นอย่างนี้กับฉันเลยฮันยาเนี่ย
หลังจากนั้นภัทรวีได้ควักปืนขึ้นมา เป็นปืน ที่มีดาบติดปลายปืน เขาได้เล็งปืนไปที่ มุนี ทำการยิงดาบออกไป ดีว่ะเออดีว่ะดีดีดี
เอาเอา
อืม
อ๋อถึงยิ่งถึงแห้ง
ปืนได้เสียบเข้าไส้มุนี
อย่างหาที่สุดไม่ได้
ฉันเจ็บฉันเจ็บคุณ
เฮ้ย
รอฉันแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะไปยาพารามาให้
อย่าลืมเอาพลาสเตอร์ด้วยล่ะ
ได้ค่ะ
มันเป็นอุบัติเหตุ หลังจากนั้นไม่นาน คุณภัทรวีได้หักกระดูกข้อแขน หักคอ หักขา หลังจากที่โดน มืด มีดมีดกับปืนผสมกัน
มีด
ยิงเข้าที่ตัวคุณมุนี คุณภัทรวีได้พูดสั่งเสียก่อนตายเอาไว้ว่า
ก๋วยเตี๋ยวไวๆ อร่อยโดนใจจริงๆนะคะคุณ
หลังจากนั้นไม่นาน คุณมุนีได้สั่งเสียอีกคน
แน่นอนอยู่แล้วทั้งสี่รสชาติอร่อยโดนใจ
ชาติชายกล่าวด้วย ไหนจะรสหมูสับซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวรสหมูสับต้มยำเปรี้ยวปรี๊ดอร่อยเป๊ะ
และอีกสองรสชาติ ทั้งต้มยำกุ้งทะเลน้ำข้นข้นแซ่บถึงใจ และยังมีรสหอยลายผัดชาด้วยนะคะ
เด็ดมาก
มาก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 
เผ็ด
พวกเราเรามาชุมนุมต่างชุมใจรัก สมัครสมานล้วนมี มิตรชื่นบาน
เชิญทุกท่านยืนประสานมือกันครับ
ความกลมเกลียวเป็นใจเดียวปาเสสี
ไว้ไว้ รสผัดชา อร่อยเด็ดเผ็ดดู ผัดชา ไว้ไว้รสชาติชื่นบานสารานอารมณ์ไว้ไว้ ต้มยำ
รสหมู สับซุปกลมกล่อม หอมน้ำมันเจียว รสหมู สับต้มยำเปรี้ยวปีดอร่อย เป๊ะ
รสต้มยำกุ้งน้ำข้น
เรื่องงามย่ามดีแขกทุกๆท่านนะครับมาร่วมงานบ้านไม้บ้านไม้หลังนี้กำนันก็ตั้งใจให้ลูกสาวสุดที่รัก นะครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนที่มางานนะคะ ขอบคุณค่ะ
แสงดาวล่ะมึงยังคิดกับเขาคือเขาปะ
เฮ้ยให้มันเป็น friend zone ที่ดีต่อกันซะ
แสงดาวถึงจับตัวไป
เฮ้ย
แม่ตัวแสงดาวถึงจับตัวไปหมดแล้ว